สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
BasketBros ครับ
ครับผมพี่รักเจ้าเก่าครับ
Max ครับ วันนี้นะครับเราก็จะมา performance review รองเท้าตัวหนึ่งที่ผมค่อนข้างตื่นเต้นมากๆ
อ่าฮะ
ด้วยถ้าใครที่ติดตาม
ตื่นเต้นทำไมอ่ะ
มัน ตอนจริงๆอยากชงมุกนะ แต่นึกไม่ทัน
อ๋อ <laughs> มันว้าว
<laughs> คือ
<laughs> อะไรอย่างนี้
จะบอกว่าถ้าใครที่ติดตามเพจเรามาจะรู้ว่าผมอ่ะเป็นคนที่เหมือนแบบคลั่งพวกเรื่อง
อ่าอ่าอ่า
tech ที่มันอยู่ในรองเท้ามากๆใช่ไหม
อืมอืมอืมพวกบ้าเทคโนโลยี
เออ <laughs> แล้วไอ้รองเท้าตัวนี้มันเหมือนแบบมัน innovate แบบเยอะมากหลายๆอย่างนะครับ
ครับ อ่า
มันก็คือตัวหนึ่งในซีรีส์
ครับ
GT Collection
อืม ก็เป็น
นะครับ
น่าจะเป็นตัวหลักสุดท้ายตัวสุดท้าย
เป็นตัวสุดท้ายที่หลายๆ คนให้ความสนใจกัน นั่นก็คือ
ใช่
GT Jump
ครับผม
นะครับ หน้าตากล่องก็
ตั้งเออ
GT ธรรมดา
อ่าไม่แต่ว่าแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะหน้าตาต่างกันไปนิดนึงตรงพวกสัญลักษณ์โลโก้
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
ใช่ใช่โลโก้แต่ละตัวไม่เหมือนกัน
อ๋อใช่ เพราะว่า GT ไอตัวคัตเป็นสายฟ้า
อ่าถูกต้อง
ตัวนี้เป็นเหมือนแบบ launch ขึ้น
อ่า กับประมาณนี้
นะครับ ก็เดี๋ยวเป็นยังไงเรามาดูกันครับ
ผม
และนี่ก็คือหน้าตาของ GT Jump นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะได้เห็นกันไปแล้วล่ะเนาะก็เรามีใส่ขิงๆอยู่หลายรูปอยู่
ครับผม นี่ ตัวนี้ก็
<laughs> นะฮะ
สีดำ
ใช่
เหมาะกับคนสกปรกอย่างแม็ก
ถูกต้องนะครับGT Collection เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็นตัวที่ เหมือนตัวต่อยอดแล้วกันจากโปรเจกต์ที่มันชื่อว่า
อ่าอ่า
Alpha Project
อ่าฮะ
ของ Nike รุ่นก่อนๆสมัย GT เอ้ยสมัยที่เป็น Nike Shox
อ๋อ
นึกออกปะแล้วก็
นึกออก
ตัว
นานมากเลยนะ
Five Posit 2ที่ตอนนั้นอ่ะมันจะเป็น
โคตรนานเลยนะ
5 จุด นึกออกปะสัญลักษณ์มันจะเป็น 5 จุดอยู่ตามรองเท้าต่างๆมันเป็นตัวรองเท้าไอตัว
เออใช่ใช่ใช่พี่มี นี่
Alpha Project เนี่ยมันคือการคิดค้นเรื่องใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรแปลกๆยัดมารวม
ครับ อืม
ในรองเท้าคู่เดียว นะครับตัว GT Collection ก็เลยเป็นตัวต่อยอดมาสังเกตได้ว่ามันจะมี 6 จุด นี่อยู่นี่
ตรงไหนวะ
6 จุด
อ๋อที่พื้นอ๋อ
ในทุกๆตัว
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
ผมจำได้ตอนนั้นผมมี Shox Nike Shox อะไรวะ
VC
VC ใช่
Vince Carter
โอ้โหยังเรียนอยู่เลย นานแค่ไหนอะกูเรียนมหาลัยอยู่ <laughs> ปีสุดท้ายด้วย
แก่จังวะ
ไม่ใช่โปรเจกต์มันมีมานานมาก
ก็นั่นแหละพี่แก่
นี่ไง
<laughs> ไม่ต้องแก้ตัว อ่ะ ตัว GT Jump นะครับมีเทคโนโลยีหลายๆอย่างเกิดขึ้นในรองเท้าคู่นี้เลยถ้าเกิดให้ผมสรุปสั้นๆเนี่ย
ครับ อือฮึ
มันเป็นรองเท้าที่ ไม่รู้สรุปยังไงวะ
งั้นครับเรื่อยๆแล้วกัน
<laughs> คือ ผม รู้สึกว่า มันอาจจะมากเกิน
อืม
ใช้คำนี้แล้วกันนะครับ
อืมอืม
เรามาเริ่มกันที่เรื่องของ traction ก่อน
อันนี้คุ้นตามากลายคุ้นตามาก
นะครับ traction ในเนี้ยเป็น herringbone
ครับ
ธรรมดาเลยเหมือนในโลโก้เพจเราเนี่ยแหละ
ธรรมดา เบสิกมากแต่เป็นเรื่องที่ดีนะลายแบบเนี้ย
<laughs> นะฮะ คือมันไม่ได้หวือหวาไม่ได้อะไรแปลกตานะครับแต่ว่าวัสดุส่วนผสมของยางอะทำออกมาดีนะ
ครับ อืม อืม
สำหรับตัว GT Jump ตัวนี้
ครับ
ตัวยางค่อนข้างดูดพื้นนะฮะแล้วก็มีความหนึบที่ดีพอสมควรรวมถึงแข็งด้วยนะครับมีความแข็ง
อืม อืมก็ มีความแข็งก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนที่เล่นพื้นปูนนะ
ใช่แต่ตัวนี้ผมก็ไม่แนะนำให้เล่นพื้นปูนอยู่ดีนะครับ
ครับ ราคาป้ายค่อนข้างสูง 6,400 ครับ
6,400ก็ผมไม่ถือว่าสูงนะถ้าเทียบกับของที่มันยัดเข้ามาให้
อ่าอ่า
มันถือว่าแบบเยอะเยอะเลยล่ะ นะครับเพียงแต่ว่าด้วยความที่ตัวพื้นมันอ่ะมีเจาะรู
อืม
มันเจาะรูเยอะมาก
ครับ
นะครับแล้วก็มันเป็นตัวที่ เป็นพื้นยางที่มันเอากาวทาติดกับซูมเลย
อืม
นะครับแล้วก็ด้วยความที่สนามบ้านเราอ่ะพวกสนามปูนไม่ว่าจะปูนขัดหรือว่าปูนหยาบอ่ะมันมักจะมีเศษฝุ่นหรือว่าเป็นเศษแบบหินแหลม
ครับ
ที่มีโอกาสจะทะลุเข้ามาในรูและเจาะซูมคุณได้ง่ายๆ
อ๋อใช่ใช่ใช่
นะครับส่วนสาเหตุที่ว่าทำไมมันถึงต้องมีรูนะครับเป็นเพราะว่า
นี่ เจาะ เจาะไปถึงซูมเลย
ใช่
แล้วไม่ใช่รูเดียวนะแม่งพรุนเลย
เป็นพรุนเลยอะ
เออ
สาเหตุที่มันต้องมีรูเนี่ยหนึ่งก็เพื่อให้ตัวซูมมันมีพื้นที่ในการแบบ compress นะครับ
ครับ
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อให้รองเท้าอ่ะตัวยางมันสามารถแบบงอขยับได้
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่มีแบบ รูพวกนี้
อือฮึ
ด้วยความที่มันเป็นยางทั้งแผ่นแล้วมันติดไปกับซูมอ่ะ
ครับ นึกออก
เวลาที่เราดึงยืดมันเยอะๆอ่ะ ตัวจุดที่มันถูกงอมันมีโอกาสที่ยางจะขาด
ถูกต้องฮะนึกออกนึกภาพออกเลย
ได้ นะครับ นั่นคือสาเหตุที่เขาต้องเจาะรูเอาไว้เพื่อให้มันเป็นแบบเหมือน flex groove
ครับ
นะปกติมันจะติดกับ midsole ที่เป็นแบบพวก
อืม
Cushlon หรืออะไรพวกนี้
อืมอืม
ใน midsole พวกนี้เขาจะมีบากร่องที่เป็นร่องแบบเอาไว้ให้งอเท้าอยู่แล้ว
ครับ อ่าอ่า
แต่ว่านี้มันติดกับซูม
อ่าเนี่ย
มันก็เลยต้องเจาะรู
เห็นชัดๆเลย
นะครับ
เห็นชัดๆเลยเนี่ย
ตัวพื้นเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันก็หนึบ ก็ใช้ได้ก็หยุดดีแต่ว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับคนที่เล่นสไตล์แบบเคลื่อนไหวเยอะๆขยับข้างเยอะๆอะไรเงี้ย
ครับ
เพราะว่าด้วย traction ของมันอ่ะผมรู้สึกมันเป็นรองเท้าแบบ linear วิ่งในแนวตรงแนวดิ่งอย่างเดียว
อืม ครับ
นะครับก็ประมาณนั้น ถามว่าเล่นพื้นปูนได้ไหมไม่แนะนำนะครับไม่ว่า
เล่น ได้แต่ไม่แนะนำ
จะ อย่างที่พี่รักบอกเล่นได้แต่ไม่แนะนำ
อืม
นะครับปูนขัดพอไหวแต่ปูนหยาบไม่แนะนำเลย
ครับ
ซูมจะแตกเอา
คือ
นะครับ
เรามองว่าไอ้พวกเศษก้อนหินเล็กๆเนี่ยแหละ มันจะเข้า
ที่เป็นตัวอันตราย
ใช่มันจะเข้าไปตามรูที่เขาเจาะไว้แล้วก็อาจจะไป
เจาะซูมของคุณได้
โดนเจาะที่ซูมได้นะฮะมันก็จะดังฟิบฟิบฟิบอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหม
<laughs> ฮะ คุ้นหูมากเลยเกลียดมากเลยไอ้เสียงเฮี้ยเนี่ย ถัดมาที่เรื่องของ cushion นะครับไอ้นี่แหละ
ครับ
ที่เป็นจุดเด่นของรองเท้าตัวนี้
อืม
นะครับ ตัว cushion ของ GT Jump นะครับมีด้วยกันถึง จะบอกว่า2อย่างแต่มันมีส่วนประกอบอื่นเพิ่มขึ้นมานะครับก็คือว่า เป็นซูมก้อนใหญ่ที่อยู่หน้าเท้าและส้นเท้านะครับใหญ่แบบใหญ่มโหฬารเลย
ครับ นี่มองเห็นชัดเจนมากอะ
นะครับแล้วก็ตัว midsole ของมันเป็น Cushlon ด้วยนะครับ แล้วก็ ถัดมาที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าเราเลยก็คือจะเป็นตัว Zoom Strobel
ครับ
นะครับซึ่งซูมทั้งหมดเนี้ยมีความหนาที่หนา มากๆนะฮะ
อืม
แล้วก็มันจะวางโดยที่มีตัวคั่นเนี่ยก็คือตัว Jump Frame
อืม
นะครับ Jump Frame เป็น Pebax นะครับ
นี่ก๊อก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 ได้ยินไหม
Pebax เนี่ยผมเคยพูดไปหลายๆรอบแล้วว่ามันเป็นวัสดุที่ มีความทนทานสูงสามารถส่งแรงดีดส่งแรงตอบสนองได้ดีนะครับแล้วก็มีน้ำหนักเบา
ครับ
ก็ถูกเอามาใช้วางอยู่ตรงกลาง คือณตอนแรกเนี่ยผมเข้าใจว่า jump frame อ่ะมันจะทำลักษณะเหมือนแบบเป็นตัวแบบ บีบยุบและดีดบีบยุบและดีดแต่ว่า
อืมดีดใช่ไหมเพราะว่ามันค่อนข้างจะแข็งเหมือนกับแบบ คล้ายๆพลาสติกเวลาที่เรางอมันจะดีดขึ้น
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่
อือฮึ
Pebax ตัวนี้ Jump Frame ตัวนี้จริงๆอ่ะ มันถูกทำหน้าที่ในส่วนตัวที่ผมมองนะเหมือนว่าเป็นโครงที่ทำให้รองเท้ามันไม่ยวบ
อืม
เป็นโครงที่ ทำให้ใต้ฝ่าเท้าเรามีความสมดุล
ครับ
นะครับแต่มันก็ทำหน้าที่ในเรื่องของแรงดีดเหมือนกันตรงที่ว่า ไอ้ตัว Pebax ตัวนี้หลักๆจะอยู่ที่ส้นนะครับ
อืม
เวลาที่เรากระแทกลงไป ที่ซูมอ่ะ คือตัวซูมจริงๆถ้าเกิดว่าใครเคยใส่รองเท้ามาเยอะๆจะรู้ว่าซูมอ่ะมันทำหน้าที่เหมือนแบบแรงดีดมันจะน้อยถ้าด้วยตัวของมัน
ใช่
เปล่าๆส่วนมากจะได้เรื่องความนุ่ม
ใช่ครับ อ่าถูกต้อง
นะครับ แต่ตัวซูมถ้ามีอะไรมาคั่นกลางโดยที่เป็นแบบแผ่นพลาสติกหรือว่าสมัยก่อนก็คือคาร์บอนไฟเบอร์
อ่า
นะครับแล้วปัจจุบันก็จะเป็นพวก Pebax เนี่ย มันจะทำให้ เหมือนมี เรียกว่าอะไรความแข็ง
อือฮึ
มาต้านเพื่อที่ว่ามันจะเหมือนแบบส่งแรงดีดกลับมาได้ชัดมากขึ้น
ครับ
ตัว Pebax ก็ทำหน้าที่ตรงนั้นด้วยนะครับเราก็จะรู้สึกได้ถึงความดีดความเด้งของมันตรงส้นเท้าที่มันชัดมาก
อ่า ก็สังเกตได้ว่ามันครอบทั้งส้นเท้าเลย
ใช่ครับแล้วก็ขึ้นมาถึงตรงช่วงแบบประมาณเนี้ย
อืม
เกือบเกือบครึ่ง
ยาวยาวมาถึงนี่เลยน่าจะ
เกือบเกือบครึ่งหน้าเท้า
เว้นตรงหน้าเท้าไว้
ใช่
หยุดแค่ตรงนั้น
นะครับก็ feel ในการใส่ของมันเนี่ยผมรู้สึกว่า มันไม่ได้ทำให้ผมโดดสูงขึ้นไม่ได้มัน
เพราะคุณหนัก
ผมอ้วน <laughs> มันไม่ได้ทำให้โดดสูงขึ้นเว้ยรองเท้าคู่เนี้ย
อ่าฮะ อ่า
ผมรู้สึกว่า มันตอบสนองได้เร็วขึ้น
อ่าฮะ
ทำให้เราสามารถแบบขยับไป ทำอย่างอื่นต่อได้
อ่า
เร็วกว่าปกติ
คือโดยส่วนตัวพี่เท่าที่ลองมาตั้งแต่สมัย ช็อคนะ
อ่า
ที่เขาโปรโมทว่า <laughs> มันจะทำให้โดดสูงขึ้นไอ้เรา
ไม่จริง
แม่งไม่จริงนะฮะไม่เคยเป็นเรื่องจริงตั้งแต่ บัดนั้นเป็นต้นมา
ช็อกนี่ใส่แล้วปวดเข่าชิบหาย
ใช่คือด้วยความที่เราอยากลอง
เออ
เราก็ยังหนุ่มยังแน่นเนี่ยช่วงนั้น
อืมเข่ายังไม่มีปัญหาไง
<laughs> ไม่ไม่ตอนนี้ก็ไม่มีผมเป็นคนที่รักษา
อืม
ร่างกายได้ดีนะฮะ จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง
จ้ะ
การอาการเจ็บปวด สรุปแล้วตอนนั้นผมซื้อมา6,500ในสมัยนั้นโคตรแพง
อืม โคตรแพงโคตรแพง
โคตรแพงนะฮะ
ตัวช็อค VC ที่แบบเป็นอะไรที่แบบโหเฮีย top tier โคตร
ใช่ ก็สรุปแล้วมันไม่ได้ช่วยให้โดดสูง โดดได้เท่าเดิม
เออ
ครับ
ก็ตัวนี้นะฮะสรุปแล้วเนี่ยผมจากการใส่นะ มันมีแรงดีดมันแบบมันดึงดังจริงๆแหละด้วยระบบที่มันวางมา
อือฮึอืม
นะครับแต่ว่า ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ทำให้เราโดดสูงขึ้นแต่กลับกันด้วยความที่มันดึงดังเนี่ย
อืม
มันทำให้เราแบบ มีแรงตอบสนองในการที่แบบเปลี่ยนท่าได้เร็วขึ้น
อืมอืม
ยกตัวอย่างเช่นการที่คุณ rebound ลงมาปุ๊บส้นเท้าแม่งดีดสวนกลับเงี้ย
อ๋อ
คุณสามารถกระโดดต่อได้เลยหรือว่าขยับพุ่งไปข้างหน้าต่อได้ในทันที
อ่าฮะ นึกถึงซากุระงิเลยเฮีย
ใช่ เออมันจะเป็นรองเท้าที่ทำให้เราแบบ ขยับได้เร็วขึ้นอ่ะ
ครับ
ไม่มีจังหวะหน่วง นะครับแล้วก็ เป็นรองเท้าที่ แรงดีดสูงนะครับถ้าเกิดว่าสมัยก่อนตอนที่เราใส่34อ่ะมันรู้สึกโอ้โหแม่งดีดจังเลยตัวหาเนี่ย
อืม เออนั้นสนุกเลยนะ
ไอ้เฮียเนี่ยมากกว่า
<laughs> เหรอ
สำหรับผม ผมก็เลยบอกว่า <laughs> มันเกินไปนิดนึงสำหรับผมอ่ะเพราะผมจะควบคุมไม่ได้เว้ย
อ่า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  อ่าคือแบ็คไม่ใช่คนที่เล่นบาสสไตล์นั้น
เออ ใช่
อ่า
เออมันเยอะเกินไปอ่ะ
อืมเยอะเกินไป
เออนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า ใครที่เป็นสายร่างใหญ่เบอร์ 4 เบอร์
อืม
5
อืม
คุณอาจจะชอบรองเท้าตัวนี้มากๆก็ได้
ครับ
นะครับ เพราะมันเหมาะกับสไตล์การเล่นของแบบพวก big man
อ่าอ่าอ่านึกภาพออกเลย
มากๆเลย เออ แต่ว่าพวกแบบน้องๆตัวเล็กๆหน่อยเบอร์ 1 2 3 อาจจะแบบไม่ชอบเพราะมันเทอะทะ
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็รองเท้าคู่นี้ไม่ได้ให้ court feel ที่ดีเท่าไหร่
อืม
นะฮะเพราะมันเยอะมาก
ใช่มันมีอะไรลองกว่าจะไม่รู้จะถึงพื้นหรือเปล่าความรู้สึกอะ <laughs> ไม่ถึงจริงๆนะ
เออใช่ ไม่ถึงไม่ถึง
<laughs> ไม่ถึงจริง
อ่ะ ถัดมาที่เรื่องของ material นะครับ
ๆครับ
เอ๊ะ ล็อกดาวน์ก่อน
ล็อกดาวน์ก่อนก็ได้
lockdown support นะครับ
ครับ
lockdown support ตัวนี้ผมถือว่าทำได้ดีนะ คือวัสดุมันอาจจะดูแบบไม่ได้มีอะไรเนาะ แต่ว่าด้วยเทคโนโลยีที่เขาเอามาใส่ใหม่
อ๋อ
เขาเรียกว่า Jump Wire Nike Jump Wire ก็คือไอ้พวกเส้นๆพวกเนี้ย
ครับ
น้ำหนักเบา
อืม
ระบายอากาศได้ดี และแข็งแรงทนทานมากๆเพราะมันเป็นเส้นด้ายพลาสติก
อืม
มันคือ TPU strength
เหมือนพวกสวิงนะไว้ช้อนปลาอะไรเงี้ย
นะครับ เออเราๆนั้นเลย
ใช่ไหม
ใช่
ไว้ดักแมลงอะไรเงี้ย
เออ คือประมาณนี้เลยมัน contain เท้าเราได้ดีแต่จุดที่ผมว่า
<laughs> ครับ อ่า
มันทำให้รู้สึกมั่นใจมากๆ ก็คือไอตัว Flywire ที่กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อนี่มันซ่อนอยู่ข้างใน
ใช่
พอลองทำเป็นสีดำพี่จะมองไม่ค่อยเห็นว่ามันซ่อนอยู่
Flywire เออ
นี่ไง
<laughs> Flywire โดยเฉพาะตรงเนี้ย
ครับ
ไอตรงเนี้ย
อ่า
เออ มันไม่ได้ถูกแบบบิวติดกับตัว upper อื่นนะ
อ่า
แต่ว่ามันจะทำหน้าที่เหมือนไอตัว lock wing ของ LeBron 9 อ่ะ
ครับ
ตัวเนี้ย ไอ Flywire พวกนี้นะครับ มันก็จะเข้าไปอยู่ที่ใต้ส้นเท้า ใต้ฝ่าเท้าเราเลย เวลาที่เราดึงอ่ะ มันก็จะเหมือนครอบ
อืม
เท้าเราให้มันแบบอยู่ในจุดที่มันควรอยู่แล้วแบบมันดีมากๆ
ไม่เห็นมานานมากแล้วนะไฟวายเนี่ย
ผมชอบมากนะ Flywire
คือมันหายไปนานมากแล้วนะ
ใช่แต่ว่ามันมีจุดอ่อนไง
กลับมาใหม่
ก็คือมันขาด
อ๋อ ใช่
เออเขาก็เลยไม่ค่อยเอากลับมาใช้ แต่ว่าคราวนี้พอกลับมาใช้แม่งเอามา3เส้น
อ๋อ
4 เส้น
เอาแบบว่าแข็งแรงอะพูดง่าย
เออ ใช่ แล้วพอเราดึงเส้นตรงเนี้ย ไอ้ที่เหมือน lock wing อ่ะ ดึงแน่นๆอ่ะ
ๆครับ
มันก็จะกดเท้าเราให้ส้นเท้าเรามาอยู่ตรงนี้พอดี
อันนี้สามฝั่งละสามเส้นเลยนะ
ใช่ แล้วไอ้การที่ส้นเท้าเราอยู่กับที่อ่ะ
แต่ก่อนเนี่ยมันจะอยู่แค่สองเส้นพี่จำได้
ถูกต้อง
ก่อนอยู่แค่สองเส้น
เออ การที่ส้นเท้าเรามาอยู่ในจุดของมันพอดีอ่ะ มันจะทำให้เราแบบ ไม่มีอาการเสียวแบบเท้าหลุดหรือว่าอะไรเงี้ย
อ๋อ ไม่ดีว่ะไม่เสียวเนี่ย
ไม่ใช่ <laughs> คนละเสียว ก็ประมาณนั้นนะครับ
ครับ
ล็อกดาวน์ดีเลย
อ่า
นะฮะ แล้วก็ด้วยไอ้ตัว P-Back ของ Jump Frame เนี่ย มันทำให้เรารู้สึกมั่นคงอยู่ใต้ฝ่าเท้า เออ ผมรู้สึกว่าเขาดีไซน์มาดี คือผ่านการคิดผ่านการทดลองมาเยอะอะตัวนี้
อืมครับ
นะครับ เรื่องของ material นะฮะ material ก็ จะว่าดูแพงไหมก็ไม่ได้ดูแพงอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเหมือนว่ามันเน้น Nike หลังๆอ่ะจะเน้นเรื่องการที่แบบ zero break in time อ่ะคือเป็นรองเท้าที่เอาออกมาจากกล่องแล้วใส่ได้เลย ไม่ต้องแบบไป
อืม
ให้มันเข้ากับรูปเท้าอีกทีทีหลังอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็น้ำหนักเบา ระบายอากาศได้ดี ครอบเท้าได้ดีนะครับ ซึ่งตัวนี้มีครบหมด ไอ้ตรงด้านหน้าตรงนี้ นะฮะ ตรง upper ด้านหน้าเนี่ย จะว่ามันไม่แข็งแรงไหมก็ไม่ใช่นะ เพราะว่าเนี่ยผมโดนเหยียบหลายรอบมาก ไม่เป็นรอยเลย
อืม
นะครับ ก็ถือว่าวัสดุแบบกลางๆแล้วกัน ไม่ได้แบบ
ครับ
แพงไม่ได้หรูหราอะไร แต่ว่า เป็นวัสดุที่ มีเทคโนโลยีเยอะ
อ่า
ประมาณนั้น นะครับ ในเรื่องของไซส์ ตัวนี้เผื่อเลยครึ่งเบอร์ นะครับ
หลักๆเลยนะ
เผื่อไปเลยถ้าไม่เผื่อรับรอง
ครับ บีบ
เละเทะ นะครับ เพราะว่ารองเท้าอ่ะมันเป็นทรงแบบ เนี่ยเรียวขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ยังไงก็ต้องเผื่อแหละ เพียงแต่ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องความยาว
ก็ต้องแลกกัน
แลกกัน
ครับ
นะครับ ไอตัว Flywire ตรงเนี้ยมันจะช่วยคุณได้ ต่อให้รองเท้ามันยาวขึ้นมานิดนึงก็ไม่เป็นไร
อืม แต่จริงๆมันก็เป็นมันกลายเป็นเรื่องปกติของรองเท้า Nike ไปแล้วว่าเราต้องเผื่อ
เออ ใช่
จริงๆนะ
ทรงมันนะ
ใช่ไม่ว่าจะรุ่นไหนส่วนใหญ่นะฮะ จะเผื่อทั้งนั้นเลย
ข้อเสีย ของคู่นี้นะครับ 1 คือส้นเท้า ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้บริเวณเนี้ย
ทำไมอ่ะ
เวลาที่เราวิ่งอ่ะ
อืม
มันแบบมากดตรงส้นไงนึกออกปะ
อืมอืม
แล้วมันรำคาญมันเจ็บ
อืม
แล้วก็ อีกอย่างก็คือ ถ้า นอนไม่พอหรือว่าพักผ่อนน้อยร่างกายยังแบบไม่ฟื้นฟู 100% ใส่คู่เนี้ย
มันก็ จะง่วง
ใช่ ใส่แล้วมันจะง่วง <laughs> ทุย ไม่ใช่ ใส่คู่นี้แล้วคุณจะรู้สึกคุณแบบล้าขามากเพราะแรงดีดมันเยอะ
อืม
นะครับ ก็ ประมาณนั้นแหละเหมาะกับตำแหน่งเบอร์ 4เบอร์ 5 เฮ้ย
ครับ เฮ้ยลืมไปวันนี้กูยังไม่หาวเลยนะ
ตื่นเต้นว่ะ เหมาะกับตำแหน่งเบอร์ 4 เบอร์ 5 นะครับ
ครับ
ส่วน 1 2 3 ไม่ต้องไปใส่ ขยับไม่คล่องไม่เหมาะกับ
อ่าอ่าอ่า
ความต้องการ
ครับ
แน่นอน
สี่ห้านี่จริงๆเนี่ยเบอร์หลังๆเนี่ยมันไม่ค่อยมีรองเท้าที่ออกมาเหมาะกับเขาเป๊ะๆเลยนะ
ถูกเขาจะเป็นคนที่น่าสงสารมากเพราะว่าคุณจะต้องไปใส่แบบพวกรองเท้าของคน
ใช่ เหมือนเป็น ลูกเมียน้อยอ่ะเออแต่
จนกระทั่ง
เนี่ยมีตัวนี้มา
ตัวนี้มา
ครับ
นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยว ตอนนี้ผมหยุดการ test ทุกตัวอยู่ที่หลายๆคนรอก็คือตัว GH3
อือฮึ
Harden 6เพราะว่าผมไป
ครับ
hype กับ Wade All City 10 ลัดคิวทุกตัวเอามาใส่ก่อน
อือฮึ อืม
นะฮะแล้วก็ชอบมากคิดว่าอาจจะทำเทปเป็นตัวต่อไปเลย
อ่า
นะครับ
ครับ
ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ
อันนี้ไม่ได้พูดมานานแล้วนะ
ใช่ถูกต้อง
<laughs> นานๆพูดที เรายังมี YouTube อยู่นะ
ใช่
เข้าไป Subscribe กันบ้างก็ได้นะฮะ
ถ้าครบหมื่นมีของแจกผมบอกเลย
เออ
ใกล้แล้วล่ะขาดอีก10กว่าคนเองมั้ง
เอ้ยจริงเหรอ
อ่ะประมาณนั้น
ครับ
นะฮะแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่ไปละสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ